กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพดิฉันนางสาวรัชนีกรทองทิพย์สมาชิกวุฒิสภาจากจังหวัดพังงาค่ะในส่วนนี้ดิฉันขอแปรยติเพิ่มความเป็นมาตรา10ดังนี้นะคะมาตรา10การยกเลิกคำสั่งตามพระราชบัญญัตินี้ไม่ตัดสิทธิผู้เสียหายหรือผู้ได้รับความเสียหายที่เกิดจากการปฏิบัติตามประกาศคณะรักษาความสงบแห่งชาตินะคะคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติแล้วแต่กรณีที่จะดำเนินคดีทั้งการเรียกร้องค่าเสียหายทางแพ่งการดำเนินคดีอาญาหรือการดำเนินคดีทางวินัยต่อเจ้าหน้าที่และผู้ประกาศหรือออกคำสั่งทั้งนี้ให้อยู่ภายใต้อายุความตามที่กฎหมายกำหนดนะคะดิฉันขออนุญาตเสนอหลักคิดนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพื่อนำไปสู่ข้อเสนอเพื่อประกอบเหตุผลในการขอแปรยติเพิ่มความเป็นมาตรา10นะคะดิฉันขออนุญาตออกตัวก่อนว่าโดยส่วนตัวแล้วดิฉันก็เช่นเดียวกับหลายๆท่านนะคะก็คือเรายึดมั่นอยู่ในจุดยืนแล้วก็สิ่งเดียวที่เห็นก็คือผลประโยชน์ของชาติและผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชน การที่ได้เข้ามาทำงานเป็นสมาชิกวุฒิสภาในชุดนี้ดิฉันได้เห็นการทำงานอย่างทุ่มเทนะคะการทำงานอย่างเต็มที่ด้วยเต็มกำลังความสามารถแล้วก็เพื่อพิจารณาศึกษาและพิจารณาข้อร้องเรียนของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งคณะกรรมาธิการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนำโดยท่านชีวภาพชีวธรรมนะคะรวมถึงคณะกรรมาธิการอีกหลายคณะที่มุ่งมั่นทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนนะคะท่านพลตำรวจโทยุทธนาไทยภักดีนะคะประธานคณะกรรมาธิการบริหารราชการแผ่นดินที่ท่านเคยบอกดิฉันว่าอะไรที่เป็นประโยชน์กับชาติบ้านเมืองให้ทำไปนะคะท่านจะเป็นหลักให้ท่านพลเอกเกรียงไกรศรีรักษ์บอกดิฉันเสมอว่าอะไรถูกต้องเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินให้ทำส่วนนี้แสดงให้เห็นว่าทุกคนมองผลประโยชน์ชาติมากกว่าเรื่องส่วนตัว ดิฉันเชื่อว่าสมาชิกวุฒิสภาพวกเราทั้งหลายนะคะมองเห็นว่านอกห้องประชุมนี้เรายังมีพี่น้องชาวไทยที่ลำบากยากเข็ญอยู่อีกมากนะคะการเหน็ดเหนื่อยของพวกเราทำให้พวกเขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะสมาชิกวุฒิสภาทุกท่านก็ยินดีแล้วก็เต็มที่ที่จะทำดิฉันเชื่อเช่นนั้นนะคะทำไมผลประโยชน์ของชาติและประชาชนจึงสำคัญกว่าอย่างอื่น เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ค่ะท่านประธานจะเป็นหลักยึดให้คนในสถาบันการเมืองทุกคนมีเป้าหมายเดียวกันประชาธิปไตยก็คือระบอบการปกครองซึ่งเป็นเครื่องมือหนึ่งที่จะทำให้รัฐบาลของประชาชนโดยประชาชนและเพื่อประชาชนได้มาเข้าบริหารประเทศได้เข้ามาเป็นทำงานเพื่อผลประโยชน์ของชาติของประชาชนเพื่อบ้านเมืองนะคะปัจจุบันเราต่อสู้เรียกร้องประชาธิปไตยกันมาอย่างยาวนานมีคนล้มตายไปจำนวนมากดิฉันขอยกคำกล่าวของท่านอดีตนายกรัฐมนตรีและอดีตประธานรัฐสภานะคะท่านชวนหลีกภัยเมื่อวานนี้ที่ท่านกล่าวว่ารัฐธรรมนูญไม่ใช่ปัญหาแต่คนใช้รัฐธรรมนูญมีปัญหาและคุณภาพของนักการเมืองมีปัญหาแล้วเราจะเอ๊ะอีกครั้งค่ะท่านประธานหลังจากที่รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ประกาศใช้หลังจากที่ผ่านร่างเมื่อวานไปแล้ว แล้วเราก็จะพบว่าปัญหาต่างๆของประเทศยังเหมือนเดิมนั่นเป็นเพราะว่าเราให้ความสำคัญกับวิธีการทางประชาธิปไตยมากเกินไปดังนั้นถ้านักการเมืองหรือว่าข้าราชการของเรายึดในหลักผลประโยชน์ของชาติผลประโยชน์ของประชาชนปัญหาและความขัดแย้งต่างๆในประเทศก็จะลดน้อยลง ก็จะลดน้อยลงดิฉันขออนุญาตย้อนกลับไปเมื่อปี 2547 นะคะมีการประท้วงการมีการชุมนุมของ
ขออนุญาตให้เข้าประเด็นเลยครับ
ขออนุญาตกำลังเรียบเรียงเข้าประเด็นค่ะท่าน
ที่ จะอภิปราย
กำลังนำมาสู่คสช.ค่ะเรื่องของพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเพื่อที่จะขับไล่รัฐบาลทักษิณชินวัตรความขัดแย้งทางการเมืองนำไปสู่รัฐประหารในปี
ครับ
2549 แล้วก็ได้เกิดความขัดแย้งทางการเมืองมาโดยตลอดจนถึงรัฐบาลของท่านอภิสิทธิ์ก็มีการประท้วงใหญ่ของคนเสื้อแดงในปี 2553 มีการปราบปรามผู้ชุมนุมมีการเผาบ้านเผาเมืองของผู้ชุมนุมนะคะเฉพาะบริเวณสะพานผ่านฟ้าลีลาศมีผู้ชุมนุมเสียชีวิต 29 รายแยกราชประสงค์เสียชีวิตรวม 66 รายรวมทั้ง2เหตุการณ์เสียชีวิตถึง 95 รายจากนั้นก็มีการยุบสภามีการเลือกตั้งใหม่มีได้นายกใหม่ก็คือท่านยิ่งลักษณ์นะคะจากนั้นก็มีการออกพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมย้อนหลังไปถึงปี 2547 ให้กับผู้ชุมนุมโดยพรบฉบับนี้ ถูกต่อต้านโดยกลุ่มกปปส.และสนับสนุนโดยกลุ่มนปช.นะคะการปะทะครั้งนี้ก็มีประชาชนล้มตายไปมากกว่า 36 คนความขัดแย้งทางการเมืองที่รุนแรงก็นำมาสู่การทำรัฐประหารเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม 2557 นะคะหลังจากนั้นคสช.ก็ได้เข้ามาควบคุมการบริหารประเทศแล้วก็แก้ปัญหาความขัดแย้งต่างๆที่มีมายาวนานถ้ามองในด้านประชาธิปไตยแน่นอนค่ะหลายท่านก็อาจจะมองว่าไม่ถูกต้องแต่ถ้ามองในเรื่องของผลประโยชน์ชาติก็ต้องทำเพราะถ้าเราก็คงไม่ควรจะต้องรอให้ประชาชนล้มตายมากไปกว่านี้หลังการบริหารงานของคสช.เองพลเอกประยุทธ์ก็ตามรายงานของเว็บไซต์ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนในระยะเวลา 4 ปีนับตั้งแต่วันที่ 22 พฤษภาคม 2557 ประชาชนที่ถูกเรียกรายงานตัวและปรับทัศนคติอย่างน้อย 876 คน ถูกข่มขู่คุกคามและติดตามอย่างน้อย 417 คนรวมทั้ง2รูปแบบกว่า 1,138 คนโดยหลายคนถูกกระทำในทั้ง2ลักษณะคสช.หรือเจ้าหน้าที่ทหารปิดกั้นและแทรกแซงกิจกรรมสาธารณะอย่างน้อย 264 กิจกรรมกลุ่มองค์กรชาวบ้านกลุ่มผู้ชุมชนหรือว่าประชาสังคมที่ถูกปิดกั้นการใช้สิทธิเสรีภาพในการแสดงออกและการชุมนุมอย่างน้อย 66 กลุ่มหรือว่า 66 องค์กรนะคะก็มีผู้ร้องเรียนว่ามีการซ้อมทรมานเกิดขึ้น
ท่านประธานคะ
มีผู้ร้องเรียนว่ามีการซ้อมทรมานเกิดขึ้นระหว่างถูกควบคุมตัวตามกฎอัยการศึก
ท่านประธานคะขออนุญาต ประท้วงค่ะข้ออะไร
ปทุมเชิญครับ
พาดพิงค่ะท่านค่ะ
พาดพิงเรื่องอะไรฮะ
ค่ะ ขอให้ผู้อภิปรายถอนคำพูดค่ะเรื่อง
เสียหายตรงไหน
พูดความเท็จค่ะ
เสีย
เรื่องผู้ชุมนุมเผาบ้านเผาเมืองค่ะ
อ๋อ
ศาลตัดสินแล้วเขาไม่ได้เผาบ้านเผาเมืองค่ะ ขออนุญาตให้ถอนคำพูดค่ะขอบคุณค่ะ
ดิฉันกล่าวว่ามีการเผาบ้านเผาเมืองของผู้ชุมนุมแล้ววันนั้นใครเผาอะคะ ถ้าท่านไม่สบายใจดิฉันถอนคำพูดแต่ดิฉันก็เป็นหนึ่งที่มีชีวิตอยู่ณเหตุการณ์นั้นดิฉันเห็นบ้านเมืองลุกเป็นไฟ แต่ดิฉันก็ไม่ทราบว่าใครเผา ถ้า
ศาลตัดสินแล้วว่าไม่ใช่ผู้ชุมนุมเป็นคนเผาแต่ศาลก็ไม่ได้บอกว่าใครเป็นคนเผาแต่ข้อเท็จจริงคือ ผู้ชุมนุมไม่ได้เผาบ้านเผาเมืองค่ะเพราะฉะนั้นเพื่อให้สภาแห่งนี้พูดแต่ข้อเท็จจริงกรุณาถอนคำพูดค่ะขอบคุณค่ะ
ดิฉันขอถอนคำพูดค่ะแต่ดิฉันก็จะพูดว่ามีการเผาบ้านเผาเมืองเกิดขึ้นแล้วก็แผ่นดินลุกเป็นไฟ
เอางี้ครับท่านรัชนีกรครับ เอาเข้าประเด็นเลยครับ
ดิฉันกำลังกล่าวว่ามี
เพราะว่าขอให้เข้าประเด็นอันนี้
ค่ะเข้าประเด็นค่ะท่านประธานอย่างน้อย
ก็กรณีอย่าไปพาดพิง
ท่านประธานครับ ท่านประธาน ท่านประธาน
ใคร
ผมขอหารือนิดหนึ่งครับท่านประธานครับ
อ๋อ ครับครับ
ประเด็นที่เราพิจารณากันอยู่เนี่ยคือ วาระที่สอง นั่นคือวาระที่กรรมาธิการศึกษาแล้วก็ มีผู้สงวนคำแปรยติ ฉะนั้นเนี่ยผม อยากจะปรึกษาท่านประธานนะครับว่า ผู้สงวนแปลคำปีถ้าสงวน ตัวไหนนะครับก็ให้ระบุไปแค่นั้นครับ ส่วนเรื่องการอภิปรายเนี่ยนะมันเป็นการอภิปรายสนับสนุนหรือเห็นแย้งเนี่ยมันอยู่ที่วาระที่หนึ่ง
ครับ
อยากให้ท่านประธานพิจารณาด้วยนะครับ
ครับ
ค่ะกราบเรียนท่านประธานที่เคารพค่ะ
ครับผมขอวินิจฉัยครับ
ค่ะ
เรื่องนี้ ถ้าเกิดผมขอให้ อภิปรายนะครับ เฉพาะกรณีที่ท่านสงวนคำแปรยติเพราะเหตุใดเพราะการอภิปรายพาดพิงออกไป หลายๆเรื่องนะครับนอกจากจะ เสียเวลาแล้วอาจจะก่อให้เกิดการประท้วงแล้วมันจะไม่จบนะครับ
ขอบพระคุณค่ะจริงๆแล้ว
จะเอาเข้าเหตุผลเลยว่าเหตุใดจึงสงวนคำแปรยตินี้ไว้
ค่ะ จริงๆแล้วก็เป็นผลประโยชน์กับประชาชนนะคะเพราะว่ากำลังจะบอกว่ามีผู้ถูกดำเนินคดีในคดีต่างๆเนี่ยมากมายหลายคดีนะคะโดยตัวเลขเนี่ยก็ปรากฏอยู่ในเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของกลุ่มทนายความนะคะก็คือมีการคดีดำเนินคดีพลเรือนในศาลทหาร
นะครับเชิญครับ
1,886 คดีมีผู้ถูกดำเนินคดีในมาตรา 112 อย่างน้อย 162 คนมีการดำเนินคดีด้วยมาตรา 116 อย่างน้อย 37 คดีมีผู้ถูกดำเนินคดีอย่างน้อย 92 คนมีผู้ถูกดำเนินคดีข้อหาฝ่าฝืนชุมนุมทางการเมืองตั้งแต่ 5 คนขึ้นไปอย่างน้อย 378 คนคิดเป็น 50 คดีมีผู้ถูกดำเนินคดีด้วยพรบการชุมนุมสาธารณะอย่างน้อย 214 คนนับเป็น 15 คดีส่วนนี้นะคะก็เป็นส่วนที่เป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการดำเนินการตามคำสั่งคสช.นะคะในส่วนนี้ประชาชนก็อาจจะไม่ได้รับความเป็นธรรมนะคะแล้วก็เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมแก่ประชาชนที่ทางคสช.ได้ดำเนินการไปเพื่อสร้างความสงบเรียบร้อยให้แก่ประเทศนะคะดิฉันจึงขอเสนอให้เพิ่มความเป็นมาตรา 10 ดังกล่าวนะคะก็คือเรื่องของการยกเลิกคำสั่งตามพรบนี้จะต้องไม่ตัดสิทธิ์กับผู้เสียหายหรือผู้ได้รับความเสียหายที่เกิดจากการปฏิบัติตามคำสั่งของคสช.นะคะทั้งนี้การดำเนินคดีทั้งทางแพ่งและทางอาญาหรือการดำเนินคดีทางวินัยให้อยู่ในอายุความตามที่กฎหมายกำหนดนะคะซึ่งถ้าผู้ที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการทำงานของคสช.
ก็สามารถอาศัยกฎหมายข้อนี้ในการดำเนินการฟ้องร้องได้ทั้งค่าเสียหายทางแพ่งนะคะการดำเนินคดีทางอาญาและทางวินัยเพื่อให้ประชาชนผู้ได้รับผลกระทบเหล่านั้นได้รับความเป็นธรรมสูงสุดซึ่งเป็นหนทางหนึ่ง ที่จะช่วยลดความขัดแย้งทางสังคมค่ะขอบพระคุณค่ะท่านประธาน